ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้มีการพาเพื่อนๆไปคำนวณเกี่ยวกับตัวเลขความเร็วสูงสุดที่ Honda CBR 1000 RR RSP จะสามารถทำได้ในทางทฤษฎีกันไปแล้วในส่วนของวันนี้ครับผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์ความเร็วสูงสุดของตัวรถซูเปอร์ไบค์ที่ได้ชื่อว่าเป็น The King หรือว่าราชันของการแข่งขัน WSBK กันบ้างนั่นก็คือตัวรถ Kawasaki ZX-10RR และแน่นอนครับว่าข้อมูลที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณหาความเร็วสูงสุดของตัวรถซูเปอร์ไบค์รุ่นนี้ก็จะต้องเริ่มจากรอบแรงม้าสูงสุดของมันที่ระบุไว้ว่าสามารถทำกำลังสูงสุด204แรงม้า PS ที่ 14,000 รอบต่อนาทีตามด้วยอัตราทดเกียร์ขั้นต้นนั่นก็คือจะอยู่ที่ 1.681 ซึ่งจะคำนวณได้จากจำนวนเฟืองของตัวชามคลัตช์ที่ขบกับชุดเฟืองของเพลาข้อเหวี่ยงอย่างละ 79 ต่อ 47 ฟันตามลำดับต่อมาก็คือเลขอัตราทดเกียร์ขั้นสุดท้ายนั่นคือ 2.412 ซึ่งจะคำนวณได้จากการนำเอาตัวเลขของฟันสเตอร์หลังจำนวน 41 ฟันมาตั้งหารด้วยจำนวนของฟันสเตอร์หน้านั่นก็คือ 17 ฟันถัดมาก็คือเลขอัตราทดเกียร์ 1 ซึ่งก็คือจะอยู่ที่ 2.600 อัตราทดเกียร์ 2 2.158 อัตราทดเกียร์ 3 1.882 อัตราทดเกียร์ 4 1.650 อัตราทดเกียร์ 5 1.476 และอัตราทดเกียร์ 6 ซึ่งเราจะใช้ในการคำนวณความเร็วสูงสุดก็คือ 1.304 ส่วนเลขสุดท้ายที่เราจะต้องหาก่อนนำมาใช้ในการคำนวณหาความเร็วสูงสุดก็คือเลขความยาวเส้นรอบวงของยางหลังและตัว Kawasaki ZX-10RR รุ่นนี้ก็จะใช้ยางหลังไซส์ 190/55-17 ดังนั้นเมื่อเรามาคำนวณด้วยสูตรหาเส้นรอบวงของยางนั่นคือคำนวณจากความสูงของแก้มยางคูณ 2 ไปบวกกับระยะเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อในหน่วยมิลลิเมตรแล้วนำตัวเลขที่ได้ไปคูณกับค่าพายซึ่งก็คือ 3.14 อีกทีก็จะได้เลขออกมาที่ 2,012 มิลลิเมตรหรือก็คือเท่ากับ 2.12 เมตรพอได้เลขทั้งหมดที่เรากล่าวมาแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่สูตรการคำนวณหาความเร็วสูงสุดของตัวรถต่อไปซึ่งอันที่จริงจะให้ผมเรียกว่ามันเป็นสูตรที่ใช้คำนวณหาความเร็วสูงสุดก็คงไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วมันคือสูตรที่เอาไว้คำนวณหาความเร็วของรถที่วิ่งอยู่ด้วยรอบและเกียร์ในขณะนั้นแต่ในเมื่อตัวรถ Kawasaki ZX-10RR รุ่นนี้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 14,000 รอบต่อนาทีแถมอันที่จริงเรดไลน์ของมันก็ยังถูกตัดด้วยรอบเท่านี้ด้วยดังนั้นถ้าหากผู้ขี่สามารถขี่เจ้า zx-10rr รุ่นนี้ด้วยเกียร์ 6 แล้วแตะรอบที่ 14,000 รอบต่อนาที นั่นก็หมายความว่านี่คือความเร็วสูงสุดของมันที่ซุปเปอร์ไบค์คันนี้จะทำได้ โดยสูตรที่ว่านั้นก็คือเราจะใช้รอบเครื่องยนต์มาคูณกับระยะความยาวของเส้นรอบวงล้อ แล้วคูณกับระยะเวลานั่นก็คือ 60 นาที เพราะรอบที่เราใช้เนี่ยมีหน่วยเป็นรอบต่อนาที หลังจากนั้นเมื่อได้เลขที่เรานำมาคูณกันในครั้งนี้เราก็จะนำไปตั้งนะครับ แล้วหารด้วยตัวเลขของอัตราทดเกียร์ขั้นต้น อัตราทดเกียร์ขั้นสุดท้าย รวมถึงอัตราทดเกียร์ที่ใช้ในการคำนวณ ซึ่งก็คืออัตราทดเกียร์ของเกียร์ 6 แล้วที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องคูณด้วยตัวเลข 1,000 ด้วย เพราะตัวเลข 1,000 ที่ว่านี้ก็จะถูกนำไปใช้ในการหารหน่วยเมตร เพื่อแปลงเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อไปอย่างที่เราต้องการนั่นเอง หลังจากคำนวณตัวเลขทั้งหมดที่เรากล่าวมาแล้ว ปรากฏว่าความเร็วสูงสุดที่เจ้า ZX-10RR จะสามารถทำได้หากเป็นรถเดิมๆ ก็จะอยู่ที่ 319.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เกียร์ 6 เมื่อเครื่องยนต์หมุนไปถึง 14,000 รอบต่อนาที และถึงเราจะบอกว่าตัวเลขอัตราทดเกียร์ต่างๆ ที่เรานำมาใช้ในการคำนวณครั้งนี้เป็นอัตราทดเกียร์ของ Kawasaki ZX-10RR แต่อันที่จริงคู่แฝดของมันอย่าง Kawasaki ZX-10R ก็ใช้ชุดชามคลัตช์ชุดเฟืองเกียร์ ชุดสเตอร์หน้าหลัง และยางหลังไซส์เดียวกัน ดังนั้นตัวเลขความเร็วสูงสุดที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้ จึงเท่ากับว่าเป็นตัวเลขเดียวกันกับ ZX-10R ด้วย อย่างไรก็ดีเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวเลขที่เราคำนวณในครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงตัวเลขในทางทฤษฎีเท่านั้น ในการวิ่งจริงตัวรถจะต้องเจอภาระที่ต้านไว้ไม่ให้มันวิ่งได้เร็วขนาดนี้อยู่ นั่นก็คือในส่วนของแรงต้านอากาศแล้วก็น้ำหนักตัวผู้ขี่ ดังนั้นในสถานการณ์จริงมันจึงอาจจะไม่ได้วิ่งแตะความเร็วขนาดนี้ก็ได้ แต่ยังไงมันก็ไม่น่าจะเกินไปจากนี้ เราคำนวณไว้เพื่อให้เพื่อนๆรู้ตัวเลขสมรรถนะของตัวรถโดยคร่าวๆก็เท่านั้นเอง อย่าไปลองหาทำบนถนนสาธารณะเด็ดขาดนะครับ ส่วนในครั้งหน้าเราจะมีข้อมูลตัวเลขความเร็วสูงสุดของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนมาอัปเดต แล้วก็มาคำนวณให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีก ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นจะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยก็ได้ ว่าอยากให้ผมไปหาข้อมูลของรถรุ่นไหนมาบ้าง ถ้ามีผมจะได้หาข้อมูลเหล่านั้นมาคำนวณให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกครั้ง แล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ